นี่เราจะมาทดสอบเสียงนะว่า มันมาจากอะไรนะครับ ลูกระนาดนะครับข้างหน้า นี่ขับแบบหยอดๆเลยนะครับ อีกรอบหนึ่ง ไม่รู้ว่าใครเจอเสียงนี้บ้างนะครับ วันนี้มาแก้อาการนะครับ เสียงกุกกุกกักกักเวลาขึ้นลูกระนาดนะครับ ไปสูตรมาให้เปลี่ยนตัวนี้นะครับ ก้านต่อยึดเหล็กกันโคลงหน้า เพราะว่ากันโคลงหน้ามีสองชิ้นนะ มีซ้าย แล้วก็มีขวานะครับ แล้วก็อันนี้เป็น บูทรองเหล็กกันโคลงก็คือบูทกันโคลงหน้านะครับ มีสองชิ้นเหมือนกันซ้ายขวา แล้วก็ที่ศูนย์แจ้งว่ามีโชคหลังครับ มีน้ำมันรั่ว ให้เปลี่ยนโชคนะครับ แต่ว่าพอดีเขาแจ้งมาราคามาประมาณข้างหลัง หนึ่งหมื่นสามพัน บาท แต่ผมก็เลยยังไม่เปลี่ยนมาเบิก ข้างนอก ยี่ห้อเดียวกับติดศูนย์ยี่ห้อโชว่านะครับ สี่ต้น หกพัน กว่าบาท เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ถ้าใครจะไปสั่งนะ อันนี้ใน Shopee Lazada มีประหยัดไปได้เยอะเลย เพราะว่าที่ศูนย์เขาไม่ได้ขายโชคแยกขายโชคกับสปริงรวมกัน ไม่รู้ว่าจะหายหรือเปล่า พอดีว่าจะเอาเจ้า HR-V ลงใต้ไปจังหวัดยะลาเบตงนะครับ ก็เลยก็ต้องมาบูรณะ เพราะว่ามันมีเสียงมานานแล้วล่ะ แต่ว่าคือไม่ได้แก้ไขเพราะว่ารถไม่ค่อยได้ใช้ แต่ว่าอันนี้จะเอาไปเดินทางไกลก็ต้องแบบดูแลกันแบบนิดนึง เพราะว่าเราต้องเดินทางอย่างปลอดภัยนะครับ นี่นะครับชิ้นนี้กันโคลงหน้านะครับ อ่า มันจะอยู่อย่างนี้นะครับ อยู่ตรงนี้ มันจะติดแบบนี้ อันนี้คือถอดออกมาแล้ว อันนี้ของเดิม สภาพนี่ก็เดี๋ยวพอออกมาเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีนึง แต่มันจะติดอยู่แบบนี้ ข้างบนอยู่ตรงนี้ ด้านล่างอยู่แบบนี้นะครับ อันนี้คือซ้ายเก่าขวาใหม่ เดี๋ยวผมลองยกอันใหม่ ปึ๊บ ปุ๊บมาแล้วล็อกเลย อันนี้แบบปึ๊บ มันก็มันดูนิ่มๆกว่า ข้างขวาดูแบบแน่นๆ เรามาดูหน้าตาโชคใหม่กันนะครับ คือโชคใหม่แต่ก็ ยี่ห้อเดิมนะครับ โชว่าติดโรงงานมา โอ อี เอ็ม แต่ว่าสั่งด้านนอกไม่สั่งที่ศูนย์ นี่โชคหน้านะครับ เดี๋ยวตรงนี้จะมีเป็นสปริง นี้ แล้วก็อันนี้เป็นโชคหลังนะครับ เดี๋ยวพี่เขาจะถอดสปริงโชคหน้าก่อนนะครับ อันนี้เป็นเครื่องใส่เครื่องถอดนะครับ บีบสปริง ชิ้นนี้คืออะไรพี่
ลูกยางรองเป้าโชคครับ
อันนี้ อ๋อ เป็น
ลูกยาง
ชิ้นนี้คือลูกยางรองเบ้าโชคนะครับ เป็นหัวโชค นี่นะครับ คือ ด้านหน้าซ้าย อันนี้ก็ด้านหน้าขวานะครับ มันจะออกมาติดๆเลยแบบนี้นะครับ สปริงจะใส่กับโชคไปเลย ในข้างหน้า หลังจากที่รื้อออกมานะครับ พบปัญหานะครับ ชิ้นตัวนี้ครับ มัน มันเริ่มแข็งแล้ว ชิ้นอุปกรณ์พวกนี้มันเป็นเหมือนพวกอุปกรณ์เสื่อมตามระยะเวลาลูกยางอาจจะเริ่มแข็งถ้าแบบ ควรจะเปลี่ยน ถ้าแบบไอ้นี่ ถ้าเราซื้อมาแล้ว ถ้าไหนๆเรารื้อค่าแรงมันก็โดนรอบเดียว มันไม่ต้องรื้อไปสองรอบ เดี๋ยวต้องลองเช็คอะไรดูก่อนว่ามันเท่าไหร่ สรุปนะตอนนี้ยางรองตรงนี้ผมเปลี่ยน สองร้อยห้าสิบ แล้วก็ตัวนี้คือจะแปดร้อยห้าสิบนะครับเป็นลูกปืนรองหัวโชคอันนี้ ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เราไม่ค่อยได้ใช้แต่จริงๆใครใช้นี่รถตลอดเนี่ยเปลี่ยนเลยเพราะว่าตรงนี้ มันเริ่มแหว่งแล้วตรงนี้พลาสติกชิ้นนี้แหว่งแล้วเห็นไหมครับตรงนี้ มันไม่เต็มเหมือนตรงนี้นะครับ ถ้ารถผมไม่ค่อยได้ใช้แต่ใครใช้นี่คือ ถึงเวลาเปลี่ยนก็เปลี่ยนไปเลยนะครับ นี่นึงครับอันนี้เทียบกันมันดูด้านด้านหลัง อืมต้องดูไม่ออกแต่ว่ามันเสื่อมแน่นอนแน่นอนครับมันมันใช้มาหลายปีนะครับ อืมอันนี้ซ้ายใหม่ขวาเก่านะครับ มันก็ประมาณนี้ ยี่ห้อเดียวกันโชว่านี่คือตำแหน่งยึดโชคนะครับด้านหลัง จะมีทั้งซ้ายแล้วก็ขวาขวาก็อยู่ตรงนี้ มันเปิดได้ตรงนี้ อันนี้ บูชกันโคลงหน้านะครับ ในตัวเก่า แต่ก็ยังดูใหม่นะครับแต่ก็น่าจะ แข็งละ นี่ตรงนี้นะนี่นี่ นี่ ตรงฝั่งมีทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวา ตอนนี้ประกอบโชคเรียบร้อยนะครับเหลือใส่กันโคลงหน้า อันนี้ติดตั้งเรียบร้อยนะครับโชค กันโคลงหน้าแล้วก็ บูชกันโคลงหน้านะครับเรียบร้อย ประกอบติดตั้งเสร็จทั้งหมดแล้วครับโชคหมดแล้วก็ต้องตั้งศูนย์ต่อนะครับ เพราะว่าถอดชิ้นส่วนเกี่ยวกับพวกช่วงล่างเนี่ยมันก็ต้องมีค่าพวกนี้มันเปลี่ยน ควรจะตั้งศูนย์ อันนี้เป็นแบบตั้งศูนย์แบบล็อกเป้าแบบ ไม่มีสายนะครับ สมัยก่อนอาจจะแบบมีสายอันนี้ไม่มีสายก็ มันก็จะสะดวกขึ้น ค่า error ก็ไม่ได้ต่างกันมากนะหลังจากที่ไปลองที่ลูกระนาดเดิมมานะครับที่มันเคยมีเสียงมีอาการนะครับอาการเสียงมันก็ข้อลดลงไปนะครับแต่ว่ามันก็ยังไม่หาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เดี๋ยวว่าต้องติดตามว่าต่อไปว่าเราจะต้องทำอะไรนี่เราทำถึงขั้นเราเปลี่ยนโช้คสี่ต้นเปลี่ยนกันโคลงหน้าซ้ายขวาแล้วก็บูทยางกันโคลงหน้าด้วยฝากข้อมูลของผมไว้เผื่อใครที่มีเจออาการเดียวกันว่าอาการนี้อย่าเพิ่งไปทำอะไรแบบนี้นะครับค่อยๆเช็คให้ละเอียดก่อนไม่งั้นเดี๋ยวจะเสียตังค์ฟรีนะครับสุดท้ายนี้ถ้าหากข้อมูลของผมเป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญกดติดตามช่อง Job Nakub ไว้ด้วยนะครับแล้วยังไงก็เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ